สวัสดีครับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดย่อมมีกลไกการป้องกันตัวเองเสมอเพื่อความอยู่รอดนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ล่าหรือผู้ถูกล่าไม่ว่าจะเป็นบนสุดของห่วงโซ่อาหารหรือว่าล่างสุดของห่วงโซ่อาหารนะครับในบรรดาสัตว์เล็กๆที่ถูกล่าเป็นประจำก็จะมีการพัฒนาการหลากหลายมากเป็นพิเศษเพื่อป้องกันตัวเองจากนักล่าแต่แน่นอนว่าต่อให้พัฒนาอย่างไรนะครับก็ยังด้อยกว่าผู้ล่าอยู่ดีแต่ก็ไม่ง่ายสำหรับผู้ล่าเสมอไปนะครับถ้าผู้ล่าเนี่ยประมาทก็จะมีโอกาสพลาดให้กับเหยื่อได้เหมือนกันสำหรับมนุษย์แล้วมีความซับซ้อนมากกว่านั้นรูปแบบของมนุษย์ก็ไม่ต่างจากสัตว์นะครับก็มีทั้งผู้ล่าและผู้ถูกล่าแต่ว่ากลไกการป้องกันตัวเองของมนุษย์ต่างจากสัตว์มนุษย์ไม่ต้องพัฒนาเกล็ดมาปกป้องร่างกายไม่ต้องพัฒนาหนามแหลมมาป้องกันตัวเองอาวุธที่ป้องกันตัวเองของมนุษย์ได้ดีที่สุดก็คือปากกับคำพูดนะครับประจบสอพลยกยอสรรเสริญแค่นี้โอกาสรอดก็มีสูงมากแล้วละครับนอกจากคำพูดของมนุษย์จะเป็นอาวุธป้องกันตัวเองแล้วคำพูดก็ยังเป็นอาวุธทำลายล้างสูงต่อฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยแต่แน่นอนครับมีคุณอนันต์ก็ต้องมีโทษมหันต์บางครั้งเนี่ยคำพูดของตัวเองก็ย้อนกลับมาทำลายล้างตัวเองก็มีนะครับญี่ปุ่นเมื่อครั้งนึงเป็นผู้ล่าแต่ว่าปัจจุบันนี้เป็นผู้ถูกล่านะครับการจะอยู่รอดได้ต้องสร้างกลไกการป้องกันตัวเองขึ้นมาแน่นอนครับการป้องกันนี้มันยากกว่าการล่าหรือว่าการโจมตีเสมอ สถานะผู้ล่าของญี่ปุ่นหมดไปหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับตอนนี้ญี่ปุ่นเป็นผู้ถูกล่าแล้วก็มีคนจองกฐินนี่เยอะแยะมากมายนะครับการเอาตัวรอดของญี่ปุ่นต้องปราณีตแบบมากๆด้วยข้อจำกัดมากมายและอาวุธโดยธรรมชาติก็ถูกนำมาใช้ก็คือปากนั่นเองนะครับเจรจาต่อรองยินยอมร้องขอทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดนาทีนี้ศักดิ์ศรีเอาไว้ทีหลังผู้ถูกล่าอย่างญี่ปุ่นป้องกันตัวเองได้แบบไม่น่าเชื่อนะครับนอกจากป้องกันตัวเองได้แล้วก็ยังสร้างเศรษฐกิจตัวเองอย่างแข็งแกร่งเป็นเกราะป้องกันตัวเองอีกชั้นประเทศใกล้ๆอย่างเกาหลีเหนือรัสเซียจีนหรือแม้กระทั่งเกาหลีใต้ก็มีความปรารถนาอยากถอดกิโมโนของญี่ปุ่นทั้งนั้นนะครับจีนเป็นคนอยากถอดกิโมโนของญี่ปุ่นให้มากที่สุดพร้อมกับบทขยี้ให้สาสมซึ่งมันก็เป็นแรงผลักดันให้จีนพัฒนากองทัพขึ้นมานะครับแล้วก็ส่งเครื่องบินไปเลาะๆมองๆแถบญี่ปุ่นแน่นอนว่าสร้างความผวาให้กับญี่ปุ่นนี้เป็นอย่างยิ่งพร้อมกับเอามือทาบอกเกาะกิโมโนไว้แน่นเลยครับกองกำลังป้องกันตัวเองทางอากาศของญี่ปุ่นก็ไม่ธรรมดา มี F4 F-15J F2 นี่ดูแลอยู่ แต่ว่าหลังจากที่จีนมีเครื่องบิน stealth อย่าง J-20 นะครับ พร้อมกับอาวุธหนักมากมาย ที่ญี่ปุ่นมีอยู่ตอนนี้มันไม่พอซะแล้วละครับ ปากของญี่ปุ่นทำงานอีกครั้ง คราวนี้มาพร้อมกับเงินเยนนี่เป็นฟ่อน ก็เพื่อไปเจรจาแลกกับเครื่องบิน stealth อย่าง F-35 เพื่อป้องกันตัวเองกับชุด kimono นะครับ มันก็ไม่ได้ยากเย็นจนเกินไป แล้วก็ญี่ปุ่นก็ได้ F-35 มาครอบครอง พอได้มาแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ไอ้หนุ่มข้างบ้านยังมาวอแวอยู่หรือเปล่า อันนี้มีรายงานว่าการละเมิดน่านฟ้าของญี่ปุ่นจากจีนน้อยลงไปเป็นอย่างมากนะครับ นับตั้งแต่ที่ญี่ปุ่นได้ F-35 มา อันนี้รายงานโดยสำนักข่าวเกียวโตของญี่ปุ่น ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าญี่ปุ่นจะไม่มีอาวุธมากนัก แต่ว่าระบบเรดาร์การตรวจจับเข้าขั้นสุดยอด ครอบคลุมทุกตารางนิ้วนะครับเรดาร์แบบ AESA ก็พัฒนาโดยญี่ปุ่นนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการเฝ้าระวังมีประสิทธิภาพเป็นอย่างมาก F-35 ถึงแม้ว่าจะไม่มีความสามารถในการบินขึ้นสกัดเหมือนกับ F4 F-15J หรือว่า F2 นะครับ แต่ว่าด้วยคุณสมบัติ stealth เนี่ยมีความได้เปรียบหลายอย่างความเร็วไม่ใช่ปัญหานะครับ ระบบเรดาร์ของญี่ปุ่นมีการตรวจสอบ 24 ชั่วโมงทุกวันทุกวินาที ในปี 2559 นะครับ มีการบุกรุกจากจีน 1,168 ครั้ง ในปี 2562 มีการบุกรุก 947 ครั้ง แล้วก็ในปี 2563 จนถึงทุกวันนี้แหละครับ มีเพียง 544 ครั้ง ซึ่งก็ลดลงไปเป็นอย่างมีนัยยะสำคัญนับตั้งแต่ที่ญี่ปุ่นได้ F-35 มานะครับ อะไรที่ทำให้เครื่องบินจีนบุกญี่ปุ่นน้อยลง อย่างที่เราทราบนะครับ ญี่ปุ่นนี้ถูกจำกัดพิสัยการยิงของขีปนาวุธมีแค่ระยะสั้นเท่านั้น แม้ว่าสมรรถนะของเครื่องบินจะสุดยอดก็ตามนะครับ จีนไม่ได้กลัวเรื่องนี้หรอกครับจำกัดอาวุธแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้ถูกจำกัดระบบ ดังนั้นแล้วนะครับญี่ปุ่นพัฒนาระบบเรดาร์ได้แบบเต็มที่ และที่สำคัญที่สุดก็คือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ญี่ปุ่นนี้ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะ F-35 ซึ่งก็มีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ดีอยู่แล้วนะครับ ยิ่งมาอยู่ในมือของญี่ปุ่น ระบบพวกนี้ก็น่ากลัว เครื่องบินจีนอยู่ในช่วงพัฒนาอาจต้องใช้เวลาในการตามทันสักระยะนะครับ การเผชิญหน้ากับ F-35 ของญี่ปุ่นก็มีความเสี่ยงจากการโดนแจมหากบุกรุกน่านฟ้า อันนี้มันไม่เหมือนเดิมที่ผ่านมาแล้วละครับ และถ้าเกิดเครื่องบินจีนขัดข้องไม่ทราบสาเหตุตกทะเลไปเนี่ยไม่มีหลักฐานนะครับกล่าวหาใครไม่ได้อีกจีนก็ต้องระวังตัวมากขึ้น อันนี้เป็นเหตุให้จีนรุกน่านฟ้าของญี่ปุ่นน้อยลงไป ลดความซ่าลงไปเยอะนะครับก็เป็นอีกเรื่องของ F-35 ที่มีความสามารถที่ทุกคนเนี่ยต้องยำเกรงถึงแม้ว่าจะอวบแล้วก็ไม่มีความเร็วมากนักแต่ว่าระบบต่างๆเหนือกว่าเครื่องบินยุคที่ 4 ประมาทไม่ได้นะครับตอนนี้จีนเนี่ยไม่ต้องคิดถึงขั้นไปถอด kimono เลยนะครับแค่ไปแอบมองข้างบ้านก็ยากแล้วละครับ